วันนี้ภารกิจของบ้านเรา ยังอยู่ในช่วงของวันหยุดนะครับแต่คนอื่นอาจจะทำงานแล้ววันที่สาม มกราคมสองห้าหกแปดสวัสดีปีใหม่ครับทุกท่านนะครับไอ้กล้องหันบางนี้ได้เออสวัสดีปีใหม่นะครับทุกท่าน ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะ วันนี้จะไปกิน ขับรถไปกินอะไรนะ ปิ้งปิ้งย่างๆนะครับที่โครงการอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับจริงๆผมก็มีที่ประจำอยู่แต่วันนี้ที่บ้านบอกว่าลองเปลี่ยนบ้างชื่ออะไรนี่ยังไม่รู้เลยนะครับ บนถนนต้องวิ่งบนถนนมหิดลแล้วก็ไปตัวไอทางโตโยต้า เชียงใหม่นะเดี๋ยวไปดูกันร้านนั้นจะเป็นยังไงอะไรยังไง วันนี้เอาเจ้า ห้าสองศูนย์ ดี จี สามสิบ มานะครับ วันนี้ แต่งหล่อหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเห็นผมเป็นรีโวอย่างเดียวนะครับผมก็ไม่ใช่สาวกโตโยต้านะครับนะแล้วผมก็ไม่ใช่ใช่สาวก Honda ด้วยนะครับ นะแล้วก็ไม่ใช่สาวก บี เอ็ม ด้วยนะเอาเป็นว่ามีอะไรถูกใจก็ใช้ใช้ซื้อซื้ออย่าไปเป็นสาวกสาวกอะไรเลยนะครับฟังแล้วมัน อะไรก็ไม่รู้นะครับสาวกนู่นสาวกนี่เราซื้อมาใช้ก็ใช้ไปนะครับแหมไม่จำเป็นต้องโอ้โหบกนี่มันต้องภักดีกับโตโยต้าอย่างเดียวไม่ใช่นะครับนะบกนี่มันต้อง ซื้อพวกรถ Honda โอ้ต้องเป็น Honda เท่านั้นที่บ้านผมก็มี Honda นะครับแล้วที่บ้านผมก็มีโตโยต้านะครับแล้วที่บ้านผมก็มี บี เอ็ม นะครับนะวันหน้าอาจจะมีเบนซ์ก็ได้ตอบไม่ถูกไม่ใช่สาวก บี เอ็ม นะครับก็ซื้อมาแล้ว ใช้งานนะครับประมาณนั้น เดี๋ยวก็อาจจะมียี่ห้ออื่นอีกนะครับก็เรื่องรถยนต์นี่นะครับในจินตนาการเราถ้าพร้อมในชาตินี้ก็สัมผัสได้ก็สัมผัสไปนะครับดีกว่าไปนั่ง นะครับให้ลูกหลานเผารถกงเต็ก ส่งไปให้ ประมาณนั้นอ่ะ เกาเท้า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 พี่พี่เกาซ้ายหน่อยพี่เกาเท้า รองเท้าหลุดหรือเปล่าพี่ผมเนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยเนี่ยคือเราก็จะเบี่ยงก็จะเบี่ยงนะครับแล้วรถขวามันก็มามันก็ ลำบากบนถนนเดี๋ยวนี้นะครับอุบัติเหตุมีเยอะนะครับเราก็ต้องคาดการณ์มุมอุบัติเหตุให้ได้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยว ไฟเขียวไฟเขียวไฟเขียวโอ้โหกระโจนไปประมาณห้าร้อยกว่าแรงม้านะครับประสานกับเจ็ดร้อยแรงโม้โอเคเบรกดีกว่านะครับที่พูดไปนะเบรกดีกว่าปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนไอ้ไฟอย่างเงี้ยนะน่ากลัวนะกระโจนกระโจนเข้าไปปลายเหลืองนี่นะครับไปเจอพวกไอ้ข้างอีกข้างหนึ่งเขาชิงเหลืองมาเนี่ยนะโอ้โห บวกกันพอดีเลย อ่ารถติดไฟแดงก็คุยค่าเวลานิดหน่อยนะครับ น้ำเนี่ยแปดสิบสามนะแปดสิบสามน้ำมันเกียร์เจ็ดสิบหก ไม่ใช่จำผิดด้วยเลยน้ำมันเครื่องครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เนี่ยเดี๋ยวมันเท่ากันนะครับใกล้เคียงกันเพราะว่าช่วงนี้มันยัง น้ำมันเครื่องมันยังไม่ร้อนเท่ากับน้ำนะครับแล้วนี้น้ำมันเกียร์ผมมีออยออยเกียร์แยกนะนะครับ พอออยเกียร์แยกปุ๊บนะครับ น้ำมันเกียร์มันก็เป็นเอกเทศของมันนะครับคันนี้เหลือ แยกออยน้ำมันเครื่องออก อีกงานหนึ่ง ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับก็คันนี้ติดตั้ง คันนี้ติดตั้งที่ ไฮบริดออโต้คาร์ปทุมธานีคลองสามครับยี่ห้อเซตทรัปไม่ได้ใส่พัดลมนะ เป็นออยเพียวๆอย่างเดียวไม่ต้องใส่พัดลม คือถ้าน้ำมันเกียร์มันใช้ได้แล้วเนี่ยนะครับผมก็ไม่ต้องใส่พัดลมก็ไม่ต้องเดินไฟอะไรเพิ่มเลย อัตราการบริโภคคันนี้นะครับ เอเวอเรสต์ในเมืองนะในเมืองเนี่ย สิบห้าจุดสี่ แต่ถ้าขับทางไกลไปกรุงเทพนี่จะได้ประมาณสัก สิบแปดนะครับสิบแปดกิโลเมตรต่อลิตร ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบขับโหมด Eco Mode เท่าไหร่นะครับแล้วก็ Comfort อย่างเงี้ย Comfort ผมก็ไม่ได้ขับนะครับ นะอันนี้ให้ดูอีกทีนี่ Eco Mode นะครับ ผมก็ขับ Sport Mode เพราะว่ามันรถมันค่อนข้างตัวถังมันค่อนหนักนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลนี้พิกัด จดทะเบียนในเล่มน้ำเงินก็ แบกเรือนร่างมาพอสมควรยิ่งนั่งสามคนนี่ก็สองตันละนะครับยังไม่รวมสัมภาระเลยนะฮะ อ่ะออกโค้งครับ ผมอยู่โค้งนอกเนี่ยเวลาเลี้ยวขวาเนี่ยนะครับเราต้องบานโค้งนิดหนึ่งอย่าไปกินเลนโค้งใน นะครับแล้วมันก็จะตั้งตรงกันพอดี อ่าอันนี้ ผ่านหน้าห้างพรอมพอดี นะครับ ก็ปิดกิจการไปเรียบร้อยเสียดายมากเลยนะตรงนี้เมื่อก่อนมาบ่อยนะ นะมาบ่อย พรอมตอนนี้ผมก็อยู่บนถนนมหิดลมหิดล เป็นถนนที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยที่สุด นะเพราะว่าจะเป็นถนนแห่งนักแข่ง นะเราก็ ไม่ต้องไปอยู่เวลาเขาจี้ท้ายมาเราก็ห่างหน่อยโอเค สรุปร้านวันนี้เราไปกินอะไรนะ ชื่ออะไรนะ กิวจังเหรอกิวจังเท่าไหร่อ่ะ เป็นบุฟเฟ่ใช่ไหม
ห้าหกเก้า
ห้าหกเก้า ห้าหกเก้าโอ้โห วันนี้ที่บ้านผมกินหรูมากเลยนะห้าหกเก้านะครับผม น้ำตาร่วงเลยนะงานงานปีใหม่นะครับปกติเมียจะไม่อนุมัตินะฮะเมียจะอนุมัติอยู่ประมาณสัก สองร้อยต้นๆเนี่ยประมาณนี้วันนี้วันนี้งบประมาณเวอร์มานี่ใช้งบประมาณเวอร์ของเดือนหน้ามาด้วยนะครับดึงของอีกสองเดือนมาด้วยนะ เมียบอกเวอร์ เบะปากเลยแบบ จะดูถนนมหิดลดีกว่า ก็ไม่เคยมาร้านนี้ก็ไม่เคยมานะอะไรอะไรกิวจังกิวเจิงเนี่ยปกติจะกินอยู่แถวแถวบ้านนะชื่ออะไรก็ไม่รู้ชื่อญี่ปุ่นนะนะ ยากุนิกิโอ้ชื่อมันบางทีจำยากมากเลยนะเออถ้ากินง่ายๆนะสบายกระเป๋าก็บุฟเฟ่ก็จะเป็นไอ้นี่อะไรนะไอ้ ไอ้หมีหมีอ่ะอิมหมี พี่พี่พี่เบนซ์ใจเย็นๆพี่พี่ออกมาพี่พี่ดึงพวงมาลัยเลยพี่ดึงน่ากลัวนะพี่
ไฟเลี้ยวเพิ่งเปิด
เออพี่ดึงน่ากลัวพี่ต้องรอจังหวะก่อนพี่ดึงมาอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราชนกันเองครับยุโรปกับยุโรปเจอกันนะเจ๊งทั้งคู่เลยนะพี่ <laughs> คืออยู่อู่ทั้งคู่เลยนะฮะ ซีรีส์สามอันนี้ก็สวย ทรงมันกำลังดีอ่าอันนี้เป็น E E นี่เป็นพวก ไฮบริดเบนซิน แต่ผมชอบดีเซล แต่บางคนก็ไม่ชอบ นะฮะดีเซล แต่ไฮบริดเนี่ย ขับสนุกกว่านะครับอย่าง ห้าสองศูนย์ ห้าสามศูนย์ อี เนี่ยไฮบริดขับสนุกกว่าแต่อย่าขายต่อนะถ้าขายต่อราคาร่วงกรูดเลยนะฮะของผมเล่นระยะยาวก็ใช้ ห้าสองศูนย์ ดี จี สามสิบ ดีกว่าเพราะว่าเก็บเก็บยาวเก็บชั่วชาติอ่ะเดี๋ยวอายุเจ็ดสิบก็ยังใช้อยู่คันนี้ แต่ถามว่าเหมาะกันในเมืองหรือว่าไม่เหมาะนะครับคันนี้นะครับผมว่าอุ้ยอ้ายไปหน่อยนะครับ เหมาะกันในเมืองเนี่ยว่า X เอ็กซ์ วัน กับ เอ็กซ์ สาม เนี่ยกำลังดีจริงๆหุ่นอย่างผมน่าจะขับ เอ็กซ์ ห้า มากกว่าแต่ซื้อคันนี้ไปละ ไม่มีตังค์ละไม่มีตังค์ซื้อ ซื้อคันคัน X เอ็กซ์ ห้า อีกคันละไม่ไหวเหนือ เอ็กซ์ ห้า เดี๋ยวมี เอ็กซ์ เจ็ด อีกนะครับ เอ็กซ์ เจ็ด นี้ต้องเป็นเทียบกับ Benz ก็ต้องเป็น จี แอล เอส จี แอล เอส จี แอล เอส เอ็กซ์ ห้า ก็เหลือๆแล้วแต่จริงคล่องตัว เอ็กซ์ สาม แต่ เอ็กซ์ วัน ก็ คล่องตัวสุดอะนะครับเป็นขับเคลื่อนสองล้อหน้านะครับเป็นเครื่องดีเซล สองพัน เหมือนกัน เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ได้มารับมาดูแล เอ็กซ์ วัน เข้าบ้านอีกหนึ่งคันคันเล็กๆนะคันเล็กๆก็ไม่เล็กมากนะครับก็ไม่เล็กมากรูปทรงก็ รถยุโรปผมชอบอยู่อย่างหนึ่งรูปทรงมันจะอมตะนิรันดร์กาล นะครับดูแลดีๆแต่หลักการขับรถยุโรปมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับรถต้องเงาไว้ก่อนนะรถต้องสะอาดแล้วมันจะดูดีมากมันจะดูผู้ดีผู้ดีเลยนะครับอย่าให้มันโทรมแค่นั้นนะรถยุโรปนะครับอย่างน้อยเนี่ยสีพวกสีพวกอะไรเนี่ยดูแลให้มันสะอาดสะอาด clean clean เข้าไว้ สไตล์ผมก็จะแต่งไม่เลอะเทอะนะแต่งไม่เลอะเทอะให้มัน clean clean เรียบเรียบหรูๆประมาณนี้แหละ อาจจะเป็นรถที่ใช้บ่อยของบ้านเลยล่ะเพราะว่าไม่ไม่ต้องดูแลเรื่องความเขาเรียกอะไรอะช่วงล่างที่มันเตี้ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินเหมือนกันคันนี้มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินเหลือเกิน นะฐานมันกว้าง แล้วมันก็ยาวด้วยนะ balance น้ำหนักที่มันยาวคือ ตัวตัวฝากระโปรงมันยาวมากเลยนะคันนี้นะซีรีส์ห้าเดี๋ยวนี้แต่เครื่องมันถอยมาข้างหลัง เดี๋ยวขับไป นี่ก็ไดทู เค เอฟ ซี ไดทูที่นี่ไม่เคยไปปกติผมใส่เนื้อนี่ผมไปกินไอ้เบอร์เกอร์คิงเบอร์เกอร์คิง ช่วงนี้คนกรุงเทพน่าจะกลับกันหมดแล้วนะครับเห็นเมื่อวานวันที่สองมกรานี่แม่กำปองยังรถติดอยู่น่าจะถอนกำลังกำลังถอนกำลังออกออกมานะครับ ช่วงเทศกาลนี้ผมไม่เที่ยวเลยนะเชียงใหม่นะครับคนเชียงใหม่ไม่เที่ยวเลยนะครับเชียงใหม่เพราะว่า นักท่องเที่ยวเข้ามาทุกที่ เราให้เขาเที่ยวไปส่วนเราก็อยู่บ้านนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวกลับละ เราก็ได้เวลาออกมาตะและแต่แต่ ท่องเที่ยวดูนู่นดูนี่ดูนั่น เดี๋ยวเราก็ไปตามที่นักท่องเที่ยวเขาไปนั่นแหละแต่เรายังไม่ได้ไปเช่นดอยอินทนนท์เดี๋ยวว่า เอ็กซ์ วัน ขึ้นดอยอินทนนท์ เอ็กซ์ วัน ก็มีโจทย์อยู่หลายหลายหลายโจทย์อยู่ เอ็กซ์ วัน ขึ้นดอยอินทนนท์บ้าง เอ็กซ์ วัน ขึ้นแม่กำปองบ้างนะครับรอเอามาทำก่อน เรามาทำล้างท่อรั่วไอดี <coughs> นู่นนี่นั่นให้มันคลีนคลีนก่อนนะทำไอ้ <coughs> พอได้รถมาก็ จะใส่ ออยเกียร์เลยนะครับ ใส่ โอ บี ดี ทู นี่ต้องมีอยู่ละ <coughs> อากาศเย็นด้วย โอ บี ดี ทู นี้รถทุกคันต้องมีนะ ผมก็บอกได้เลยว่ารถทุกคันต้องมี ซื้อรถมาปุ๊บเสียบไอ้นี่ก่อนเลยนะครับเพื่อดูบุคลิกภาพว่ารถยนต์ของเราเนี่ยความร้อนมันเท่าไหร่น้ำมันเกียร์มันเท่าไหร่ บุคลิกหลายๆอย่างมันเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อจะดูอาการก่อน ถ้าสมมติมันร้อนเกินไปเราก็ค่อยจัดการ อย่างคันนี้น้ำไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ก็โอเคนะครับนะน้ำก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ที่แปดสิบกว่าเพราะฉะนั้นก็เฉยๆละกับน้ำเราก็ไม่ต้องจัดการในเรื่องของ วาล์วนงวาล์วน้ำอะไรนะ อันนี้น้ำมันเครื่องยังไงก็ต้องจัดการนะครับต้องจัดการ ให้มันมีออยน้ำมันเครื่องอีกนิดนึงจริงๆป้องกันแตกมากกว่านะครับ ป้องกันมันออยแตกมากกว่า อันนี้น้ำมันเกียร์จัดการไปเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ออยเกียร์แยกเราก็ป้องกันในเรื่องของออยแตก เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเลนดีกว่าเลนนี้คุยทีไรจะไม่มีอนาคตทุกทีมันต้องเข้าเลนขวาครับเพราะเลนซ้ายนี่มันจะช้า เลนขวานี่มันก็จะบี้กัน แต่ใครมาบี้ผมก็ช่างมันเถอะผมไม่สนใจเพราะว่า ก็เอาตามกฎหมายเนี่ยเว้นระยะให้ถูกต้อง ตามกฎหมายก็ให้สองจุดนะเส้นนี้ก็จะรณรงค์กันสองจุด ใครจะบี้ก็บี้ไป ส่วนใหญ่คนมีมารยาทนะอย่างดูอย่างรถคันหลังนี่ถ่ายไปดูเนี่ย เขาก็ขับกันมีระยะนะนะมันก็จะมีพวกสายบี้เนี่ยเราจะรู้รู้เราจะรู้ทรงอยู่นะครับว่าทรงมันประมาณไหนนะครับทรงมันปุ๊บดูปั๊บรู้รับรับเลย สายนี้มันจะเป็นประเภทนี้นะครับเราก็ได้แต่แหวะแหวะรอขยักขยงรอไว้หน่อยแค่นั้นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นดูคนมีมารยาทเขาขับกันก็ขับกัน เหมือนมนุษย์มนาทั่วไปนะครับ ไอ้พวกนั้นมันจะสายแบบโอ้โหมันจะดูดมันจะดูดชนิดโอ้โหมันไม่ดูถนนเลยว่าในเมืองนอกเมืองไอ้พวกนี้เจอต่างจังหวัดผมกระเด็นหมดนะครับ ตามผมไม่ทันหรอก อย่างมากมันเร็วมันเร็วแค่ตอนรถเยอะๆแค่นั้นนะอยู่ในเมืองมันตามผมไม่ทันไอ้อยู่ในเมืองเนี่ยมันบี้ผมได้แต่นอกเมืองผมตามผมไม่ทันหรอก เพราะผมขับไกลผมขับยาวผมไม่ใช่มาแรงสามสี่ห้ากิโลสิบกิโล ว่ากันนู่นร้อยโลสองร้อยโลสามร้อยโลห้าร้อยโล ประมาณนั้นนะ อ่ะโครงการอยู่ตรงไหนนะ
ยูเทิร์นก่อน
ยูเทิร์นใช่ไหมนี่ปะไอ้นี่ใช่ไหม
อืม
อ๋อ โอเคแล้วยูเทิร์น อันนี้โตโยต้าเชียงใหม่เดี๋ยวยูเทิร์นตรงนี้ ไอ้ยูเทิร์นนี่แหละแม่ แล้วแต่จังแหวะอีก ตอนนี้วันวันศุกร์นะศุกร์ที่สามมกรา
ดี เอช แอล นะ
อันไหนอันนู้นใช่ไหม
ดี เอช แอล ให้ดู ดี เอช แอล
ให้ดู ดี เอช แอล
มันต้องเลยนิ่มไป
อืม
อ๋อก็ไม่ใช่โครงการนิ่มใช่ไหม
ก็บอกว่าไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ อืม ก็แสดงว่า
ติดไฟแดง
เป็นร้าน อืมเราไม่เคยมา อันนี้เป็น บี วาย ดี แล้วนะครับนี่ด้านด้านซ้ายมือนี้เป็น บี วาย ดี แล้ว อืม อ๋อไอ้ลานตรงนั้นใช่ไหมจอดตรงลานอืมไม่รู้อ๋อไม่อ๋อไม่รู้
ดี เอช แอล เห็นยังสีเหลืองๆอ่ะ
อืมเห็นละก็สนามกอล์ฟไดกอล์ฟไม่ใช่อีกเหรอ
ไม่ใช่ ก๊อปอยู่ไปอีก เลยไปอีก
เลอ ไม่ค่อยไม่เคยเลี้ยวเข้ามาเลยตรงนี้
เนี่ยทางเนี้ยเข้าทางเนี้ย
อืม
ทั้งเข้าทั้งออก เนี่ยร้านอยู่เนี่ย
เห็นยัง
เออเออเออมอไซค์อย่าเสียบนะครับพี่ อ๋อโอเคก็โครงการนี้แหละที่มันตีกอล์ฟอ่ะ
ที่ก๊อปมันอยู่ข้างๆไม่เหรอ
อืมข้างๆเนี่ย
ระวังระวัง
อืม
นี่ได้ไหมเนี่ย
โอเค ได้ที่จอดเรียบร้อยแล้วนะครับกิวจังนะครับกิวจัง สรุปว่ามันชื่อนะครับ กิวนิคุนะครับกิวนิคุ ก็เป็น ย่างนะครับปิ้งย่าง
ไม่รู้แกะให้ด้วยล่ะกุ้งอ่ะสุดละ ไม่รู้เขารวบยอดมาให้ป่ะ
ตัวเลขนะครับ พอขับวนๆในเมืองเชียงใหม่นะครับ น้ำ แปดสิบห้า ครับ น้ำมันเครื่อง แปดสิบห้า น้ำมันเกียร์ เจ็ดสิบสอง ครับ